นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมในวันเดียวกันนั่นเองค่ะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการกล่าวคำปราศัยเนื่องในวันเกษตรกรนะคะประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะสรุปสาระสำคัญก็คือว่านายกรัฐมนตรีได้มีการส่งความระลึกถึงนะคะแล้วก็ความปรารถนาดีให้กับเกษตรกรไทยค่ะ ในวันเกษตรกรแปดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่มีส่วนสำคัญนะคะในการที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศให้มีความก้าวหน้าตลอดมานะทั้งภาคของการเกษตรของประเทศไทยเนี่ยเป็นภาคการผลิตที่มีความสำคัญและเชื่อมโยงกับการพัฒนาประเทศในทุกมิติเลยทีเดียวนะคะทั้งในด้านของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะรัฐบาลก็มีการมุ่งเน้นนะคะนโยบายในด้านเกษตรค่ะเรื่องการยกระดับการทำเกษตรดั้งเดิมนะคะให้เป็นเกษตรทันสมัยค่ะด้วยแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ค่ะเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็มีการเสริมสร้างศักยภาพของเกษตรไทยโดยนำเทคโนโลยีนะคะด้านการเกษตรมาใช้พัฒนาอาชีพการเกษตรการประมงปศุสัตว์แล้วก็อาชีพที่เกี่ยวข้องนะคะรวมไปถึงดึงจุดเด่นของผลผลิตค่ะภาคเกษตรกรรมของประเทศไทยค่ะผ่านนโยบายที่มีชื่อว่าครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะที่จะแสดงถึงในเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารหรือว่า Food Security ของประเทศไทยนะคะแล้วก็การขับเคลื่อนเพื่อยกระดับให้ภาคเกษตรไทยเนี่ยสู่การเป็นศูนย์กลางทางการเกษตรโลกนะคะหรือว่า Agriculture Hub นะคะรัฐบาลก็ให้ความสำคัญในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านการเกษตรด้วยนะคะคุณผู้ชมโดยได้ใช้แนวคิด บี ซี จี นะคะแล้วก็คาร์บอนเครดิตค่ะเพื่อที่จะผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยนะแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะโดยได้มีการส่งเสริมการนำวัสดุเหลือใช้ทางเกษตรไปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่านะคะเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้มีความอยู่ดีกินดีมีอาชีพที่มั่นคงนะคะแล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพผลิตผลด้วยนะคะเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรนะคะโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวว่าขอบคุณเกษตรกรไทยที่เป็นฟันเฟืองสำคัญนะคะในการที่จะพัฒนาภาคการเกษตรสร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรของประเทศอย่างยั่งยืนและเนื่องในโอกาสวันเกษตรกรนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนายกก็ได้มีการอวยพรค่ะให้เกษตรกรไทยทุกคนประสบแต่ความสุขนะคะความเจริญนะคะมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์มีพลังใจที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการโดยทั่วกันค่ะ